สวัสดีครับผมเจออีกแล้วนะครับผมบอลสุพรรณบุรีครับวันนี้นะครับพอดีมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้มานะครับ คืออะไรนะป้าอะไรนะแหนมนะครับดูครับแหนมน่าจะเยอะนะน่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะนะเดี๋ยวดูกัน
หนึ่ง สองเก้า
นี่นะครับแหนม ผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับผม ครับแล้วก็นี่ใบตอง ดูใบตอง อย่าลูกอีกชั้นหนึ่งนะมีอีกชั้นหนึ่ง ดูครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหก็อย่างว่านะของฟรีนะครับ ผมเจอแล้วครับนี่ครับเจอแล้ว เอ้าไม่สุกเนี่ยป่ะ
แหนมดิบ
แหนมดิบนะครับเห็นไหมครับ
แหนมยังไม่สุกเออ
เอานะครับเมื่อกี้ก็นี่ครับก็แกะเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใบอะไรมาไม่รู้ใบอะไรป่ะ ใบยอนะ
ใบกระท่อม
ใบกระท่อมเลยอะตา
<laughs> ใบอะไรไม่รู้
ครับ
กระท่อมอ่ะ
<laughs> เขาห่อมานะ
กินไหมฮะ
ก็อร่อยนะครับ
กินได้กินไป
วอลลี่กูดปุนปุน
อร่อย